สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกๆคนนะคะ เข้าสู่รายการ โค้ชนิดา podcast นะคะ ซึ่งใน อี พี นี้นะคะ จะมาพูดถึงเรื่องของกฎ no contact นะคะ จะมาพูดถึงเรื่องของกฎ no contact ว่าเวลาที่เราเลิกกับแฟนแล้วเนี่ยนะคะ หลายๆคนคงเคยได้ยินเรื่องของกฎ no contact นะคะ มันคืออะไร แล้วทำไมมันสำคัญ แล้วทำไมต้องทำนะคะ แล้วอะไรที่จะเข้ามาเป็นอุปสรรคต่อการทำสิ่งที่เรียกว่า no contact ได้บ้างนะคะ อ่ะสั้นๆง่ายๆเข้าประเด็นเลยนะคะ กดติดตามกันด้วยไม่ว่าคุณเข้ามาฟังทาง channel ไหน ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook Instagram YouTube นะคะ หรือว่าทาง อ่า iTunes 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 แล้วก็ Spotify นะคะสำหรับใครที่ฟังทาง podcast นะคะ เข้าเรื่องเลยแล้วกันว่า no contact คืออะไร no contact นะสำหรับใครที่อาจจะเคยได้ยินแต่ยังไม่ชัวร์มันคืออะไร เออเจอเจอบ้างได้ไหม <laughs> no contact no contact ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า no no คือไม่ ไม่นะคะ no ไม่เจอทุกกรณีเลยนะคะ no contact คือเวลาที่เราเลิกกับแฟนคู่รักอะไรของเราแล้วเนี่ยนะคะ แล้วในช่วงอย่างน้อยช่วงนี้อะนะคะ ช่วง สองสาม เดือน หก เดือนนี้ แล้วแต่สำหรับแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนสามารถ มูฟออน ได้เร็วนะ คุณรู้ใจตัวเอง คุณรู้จักตัวเองดีที่สุดนิดาไม่รู้จักคุณนะจุดนี้ถูกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับบางคนอาจจะต้องเป็นหนึ่งปี บางคนอาจจะเป็นสองปีนะคะ และบางคนก็คือสำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่คู่ควรจะอยู่ในชีวิตของเราแล้วเนี่ย ก็ควรจะเป็น no contact ตลอดไปนะคะ นั่นก็คือไม่ต้องรู้จักกันอีกแล้วในชีวิตนี้นะคะ สำหรับใครที่เคยฟัง ที่นาพูดเรื่องของการ categorize เพื่อนในชีวิตเนี่ยนะคะ คนกลุ่มนี้ก็จะไปอยู่ในกลุ่ม F ค่ะ fail นะ ข้างในสุด A กลุ่มต่อมา B กลุ่มต่อมา C กลุ่มต่อมา D D นี่ก็คือไม่ใช่เพื่อน เป็นแค่คนรู้จัก และ F นี่คือคนที่ไม่รู้จัก ขอไม่รู้จักอีกในชีวิตนี้นะคะ ถ้าหากว่าเขาคือคนที่ทำร้ายเรา เราไว้ใจไม่ได้นะคะ คือแบบ toxic สุดๆ แย่สุดๆ ไม่สมควรจะอยู่ในวงโคจรของเรา เขาจะต้องอยู่ในหมวดของ F ค่ะนะคะ นั่นก็คือคนที่ไม่รู้จักกันอีกต่อไป ไม่มีปฏิสัมพันธ์ใดๆกันต่อไปนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเขาคือคนที่นิสัยดีคนหนึ่ง เขาคือคนที่แบบไม่ได้ทำร้ายอะไรเรา เป็นคนที่ไว้ใจได้นะคะ แล้วเราก็มองว่าวันหนึ่งเนี่ย ก็สามารถที่จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้แบบจริงๆนะ คือคุณต้องคิดกับเขาแค่เพื่อนจริงๆนะ ไม่ใช่แบบสำรองไว้เป็นแบบตัวสำรอง หรือเผื่อเอาไว้ หรือแค่เสียดาย หรือยังรักอยู่ ก็เลยอยากเก็บเขาไว้ในชีวิตไม่ใช่นะ คือถ้าคุณบอกว่าเป็นเพื่อน คือคุณต้องรู้สึกเป็นเพื่อนจริงๆนะ ต้องแบบแฟร์ๆกันนะ ถูกไหม ถ้าจะไปถึงจุดนั้นที่วันหนึ่งเป็นเพื่อนกัน มันต้องไม่ใช่ช่วงนี้ค่ะนะคะ เพราะว่าเป้าหมายตอนนี้ของเราคือเลิกกับเขาให้ได้ในฐานะคนรัก ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันถึงต้อง go no contact นะคะ no contact หมายความว่าอะไร ไม่เจอกัน ไม่กินข้าวกัน นี่ต้อง ต้องบอกให้ละเอียดแบบทุกข้อเลยนะ ไม่งั้นจะมีคนแบบว่าหาข้อยกเว้นนะคะ ไม่เจอกัน ไม่ทานข้าวกันนะคะ ไม่คุยกัน ไม่ยกหูโทรศัพท์คุยกัน ไม่แชทกัน ไม่วิดีโอคอลกันนะคะไม่ไม่มีแชทส่งข้อความสั้นๆอะไรหากันไม่มีนะคะ เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมไม่มีไม่มีเลยนะคะ แล้วก็ ไม่ทางที่ดีควรควรจะต้องมากับ no contact ก็คืออ การที่ไม่ติดตามหรือว่า unfollow ในโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ เพราะอะไร เพราะถ้าคุณ no contact คุณไม่คุย คุณไม่มีปฏิสัมพันธ์กับเขา แต่คุณยังตามส่อง Instagram Facebook ว่าชีวิตเขาเป็นยังไง เขา move on แล้วหรือยัง เขามีแฟนใหม่แล้วหรือยัง เขาไปเที่ยวที่ไหน วันนี้วันนั้นเขาไปทำอะไร มันไม่เกิดประโยชน์กับตัวคุณเลยค่ะ มันจะยิ่งทำให้คุณยังย้ำคิดย้ำทำอยู่กับความสัมพันธ์นี้ แล้ว ก็จะไปนั่งคิดว่า เออ ยังไงล่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับ
เดี๋ยวนะคะ คือคุณก็จะไปนั่งคิดย้ำคิดย้ำทำอยู่นะคะว่า เฮ้ย หรือว่าจริงๆเขาดีเนี่ยฉันไม่น่าเลิกกับเขามาเลยเนี่ยฉันคิดถูกหรือเปล่าที่ฉันเลิกกับเขาเฮ้ยเราก่อนที่เขาจะไปมีแฟนใหม่ฉันรีบติดต่อเขาไปเพื่อไปคืนดีกับเขาดีไหมฉันแบบเสียดายเขาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นในเมื่อคุณตัดสินใจตอนนี้เรามาถึง step ที่แบบตัดสินใจจบบอกเลิกไปเรียบร้อยแล้วนั่นแปลว่ากระบวนการกว่าเราจะมาถึงจุดนี้เรามีการคิดทบทวนมาแล้วอย่างดีถูกไหมเพราะว่าถ้าคุณฟังคอนเทนต์ช่องนี้นะคะคุณจะรู้ว่าก่อนที่จะบอกเลิกคุณต้องคิดมาดีแล้วคุณต้องรู้สาเหตุแน่ชัดว่าคุณจะเลิกเพราะอะไรนะคะมันจะไม่ใช่การเลิกด้วยอารมณ์ แล้วเวลาที่เราบอกเลิกแฟนควรจะเป็นช่วงที่เราอยู่ในสภาวะจิตที่ปกติมีสติดีนะคะไม่ใช่บอกเลิกเพื่อเรียกร้องความสนใจไม่ใช่บอกเลิกด้วยอารมณ์ นะคะอยู่ในภาวะจิตปกติมีสติครบครันทุกอย่าง แล้วถึงบอกเลิกด้วยความนิ่งด้วยสติ นะคะด้วยเหตุผล ด้วยทุกอย่างที่คุณคิดมาดีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อจบแล้วมันคือจบแล้วค่ะนะคะ no contact นะคะณจุดนี้ไม่ติดต่อไม่ดูโซเชียลมีเดียไม่ไปถามเพื่อนที่เรามีร่วมกันว่าเขาเป็นยังไง เขาโอเคหรือเปล่าต่างๆเหล่านี้นะคะไม่ก็คือ เป้าหมายของเราคือไม่รับรู้อะไรเกี่ยวกับเขารับรู้ไม่รับรู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลย ถ้ามีเพื่อนบางคนผู้มีความหวังดีอยากจะมาเล่าเรื่องเขาอีกฝ่ายหนึ่งให้เราฟัง เราต้อง set boundaries เลยค่ะนะคะแล้วบอกเขาเลยว่าขอเรื่องต่างๆที่รับรู้เกี่ยวกับเขาไม่ต้องมาเล่าให้เราฟัง เราไม่อยากรู้แล้วก็สองมันไม่เกิดประโยชน์กับตัวเราในช่วงชีวิตตอนนี้ที่เราต้องการจะ move on มันจะมีเพื่อนบางคนอะค่ะที่อยากจะมาเล่าอะคืออยากจะเมาท์มอยอะนะนึกออกไหมด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ยคืออยากจะเข้ามาอยู่ในดราม่านี้อยากจะสร้างดราม่าขึ้นมาก็แบบนี่นี่เธอเธอนี่ฉันไปเจอเขาแบบนี้นะฉันไปเจอเขากับคนใหม่นะฉันเห็นเขาเป็นนี่เป็นนั่นคืออยากจะมาเล่าแบบมันได้มันได้แบบโดปามีนอะคือการการได้เมาเรื่องพวกนี้มันทำให้มีโดปามีนเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เขาก็เลยทำแบบนี้นะคะเราต้องบอกคนเหล่านี้เลยค่ะว่าห้ามเล่าเรื่องพวกนี้ให้เราฟังเราไม่อยากรู้นะคะแล้วเราไม่อยากรู้เราไม่อยากรับรู้เราไม่อยากสนใจอะไรทั้งสิ้นห้ามเล่าให้เราฟังมันไม่ได้เกิดประโยชน์กับตัวเรา นะคะ อันนี้เราต้อง set boundary ด้วยตัวเราเองนะคะ แล้วนะคะ ถ้าหากว่าแฟนของเรายังตามง้อตามตื้อเราอยู่นะคะ พูดไม่เข้าใจไม่อยากเลิกคิดว่าเรางอนเฉยๆหรือเปล่า และโดยเฉพาะถ้าคุณเคยเลิกมาแล้วแบบสิบรอบอะ่ะเขายิ่งไม่เชื่อเลยว่าเนี่ยคือเรื่องจริงละรอบนี้นะคะ เขาก็จะมาตามอะไรสารพัดวิธีอะไรเงี้ยนะคะ ยิ่งถ้าเขาเป็นคนที่ไม่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์นะคะ ถ้าเขาแบบ อี คิว แบบไม่ค่อยโอเคนะคะแบบว่า มี emotional maturity ค่อนข้างน้อยเนี่ยนะคะ เขาก็จะทำตัวเหมือนเด็กเลยค่ะ เวลาที่เด็กเนี่ยไม่ได้ของเล่นจะทำอะไรคะ ไม่ได้ดั่งใจจะทำอะไรคะ ลงไปกรีดร้องอาละวาดให้พ่อแม่ซื้อของให้ ถูกไหมคะ เหมือนกันเลยค่ะ ผู้ใหญ่ที่เวลาถูกบอกเลิก จะกลับไปสู่สภาวะนั้นเลย ถ้าเป็นคนที่ไม่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ เขาจะทำอะไรบางอย่างที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนว่าคนคนนี้จะทำ เพราะเราอาจจะมองว่าตอนที่เขาปกติเขาไม่ทำอะไรแบบนี้ แต่ตอนนี้คือไม่ปกตินะคะ เวลาที่คนเราถูกบอกเลิกแล้วเขารับไม่ได้นะคะ เขายอมรับความจริงไม่ได้เนี่ย สมองส่วน survival brain นะคะ ส่วนที่เหมือนเราเราเราเรียกว่า reptilian brain มันคือแบบสมองที่กิ้งก่าสัตว์ทุกชนิดก็มีกันหมดเนี่ยนะคะ มันคือสมองเอาตัวรอดที่จะทำให้เราเข้าไปสู่โหมด fight or flight คือสู้หรือวิ่งหนี และตอนนี้เขากำลังสู้เพื่อจะได้ผลลัพธ์แบบที่เขาต้องการ ที่จะไม่ต้องเสียเราไปนะคะ อันนี้คือกรณีที่แบบมันไม่ได้เลิกกันด้วยดี หรือเขาไม่ได้ยอมรับในการตัดสินใจนี้ แล้วเขาต้องการให้เรากลับไป และเขาตามตื้อเขาตามส่องโซเชียลมีเดียเขาตรงนี้เนี่ย คุณต้อง apply มาตรการอีกอย่างนึงควบคู่กับ no contact ค่ะ นั่นก็คือการบล็อกทุกช่องทางนะคะ บล็อกทุกช่องทางขอ clarify ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวจะผิดพลาดอีกนะคะ บล็อกโซเชียลมีเดียทุกทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok YouTube ทุกช่องทางอะค่ะนะคะ Twitter อีเมล เบอร์โทรศัพท์นะคะถ้าเขายังไปสร้าง Account ปลอมเออหรือ Account ใหม่ๆขึ้นมาเพื่อจะมาติดตามเพื่อจะมาส่องเพื่อจะมา ติดต่อหาคุณด้วยอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ คุณก็บล็อกไปอีกเรื่อยๆแล้วก็ห้ามพูดด้วยค่ะถ้าเขาส่งข้อความอะไรมาห้ามโต้ตอบห้ามตอบใดๆทั้งสิ้นกดมีหน้าที่กดบล็อกอย่างเดียวบล็อกอย่างเดียวบล็อกอย่างเดียวอย่าไปคุยด้วยนะคะห้ามคุยแม้แต่คำเดียวห้ามตอบแม้แต่คำเดียวนะคะเชื่อนะคะเพราะว่าการตอบมันจะยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้รับความสนใจและเขาก็จะยิ่งทำต่อไปเท่ากับการที่คุณตอบเนี่ยยิ่งเป็นการ reinforce หรือสนับสนุนให้เขาทำพฤติกรรมนั้นต่อไปนะเพราะฉะนั้นวิธีเดียวที่จะให้เขาหยุดพฤติกรรมนี้ที่มาตามยุ่งกับคุณเนี่ยคุณจะต้องไม่ตอบอะไรแล้วกดบล็อกอย่างเดียวสร้างมาร้อย account ก็บล็อกไปร้อยครั้งมีหน้าที่แค่นั้นนะคะอย่าไปต่อล้อต่อเถียงอย่าไปคุยมีปฏิสัมพันธ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่ว่าทางบวกหรือทางลบ บล็อกบล็อกบล็อกไปเรื่อยๆเชื่อเถอะค่ะมันไม่มีใครจะนั่งเสียเวลาเป็นปีๆนั่งทำ account ใหม่ account ใหม่มาติดต่อคุณอยู่ตลอดเวลาหรอกนะคะ ถ้าคนเราทำอะไรบางอย่างแล้วไม่ได้รับความสนใจเขาจะเลิกไปเองอันนี้เป็นหลักการที่เราใช้เกี่ยวกับการจัดการกับพฤติกรรมเชิงลบของเด็กเด็กสองสามขวบวิธีการเดียวกันคือไม่ให้ความสนใจไม่ว่าเชิงบวกหรือเชิงลบนะคะใช้วิธีการเดียวกันเลยกับคนคนนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะหายไปเองนะคะไม่ติดต่อไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะบล็อกทุกช่องทางแล้วถ้าเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องแล้วคุณไม่ได้อยากให้เขากลับแบบมาเป็นเพื่อนกันในวันใดวันหนึ่งก็บล็อกตลอดไปเลยบล็อกตลอดไป no contact ตลอดไปง่ายมากๆนะคะ แต่มีคำถามว่าแล้วถ้าเป็นเพื่อนที่ทำงานล่ะนะคะจำเป็นยังต้องทำงานแผนกเดียวกันยังต้องมีปฏิสัมพันธ์กันในที่ทำงาน ก็ให้คุณสวมหมวก หมวกที่ทำงานอย่างเดียวไม่ว่ามันคือตำแหน่งอะไรคุยแค่เรื่องงานเท่านั้นห้ามคุยเรื่องส่วนตัวห้ามพูดเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของเราห้ามพูดเขาอาจจะมาด้วยคำถามว่าเราผิดพลาดอะไรไปหรอเรายังแก้ไขได้อยู่ช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมว่าสิ่งที่เธอไม่โอเคคืออะไร no ค่ะเพราะมาถึงจุดนี้เราคิดมาดีแล้วนะ ไม่มีค่ะนะคะการคุย เคลียร์เรื่องความสัมพันธ์มันต้องจบไปตั้งนานแล้วนะแต่เขาจะมาพยายามตกเบ็ดให้เรากลับไปคุยกับเขาเรื่องนี้ไม่จบถ้าเขาเข้าคำถามเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวเรื่องความสัมพันธ์ เดินหนีเลยค่ะเมินเฉยอย่าพูดอย่าต่อว่าเขานะคะบอกแล้วอย่าให้ความสัมอย่าให้ attention อย่าให้อย่าให้ความสนใจเชิง เชิงเชิงลบเชิงบวกไม่ให้เชิงลบไม่ให้นะคะ ไม่สนใจเลยนะคะแล้วเหมือนหูทวนลมไปเลยเออทำอย่างนี้เลยหูทวนลมไปเลยนะคะแล้วคุยแต่เรื่องงานเท่านั้น เรียกได้ว่าคุณจะไม่บกพร่องในหน้าที่การงานนะแต่คุณจะไม่คุยเรื่องส่วนตัวเด็ดขาดโอเคไหมคะนะคะและนี่คือสิ่งที่คุณต้องทำนะ แล้วถ้าวันหนึ่งอยากจะกลับมาเป็นเพื่อนด้วยเหตุผลที่ถูกต้องคือคนคนนี้มีคุณสมบัติมีคุณค่าควรแก่การเป็นเพื่อนนะคะขอย้ำว่าคุณเช็คให้ดีว่ามีคุณสมบัติควรแก่การเป็นเพื่อนจริงหรือเปล่า นะคะแล้ววันหนึ่งผ่านไปปีสองปีสามปีต่างคนต่าง มูฟออน มีแฟนใหม่อะไรกันไปแล้วแล้วอยากจะกลับมาเป็นเพื่อนอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่คุณต้องผ่าน stage นี้ไปให้ได้ก่อนเหตุผลเป็นเพราะว่า ช่วงแรกๆเนี่ยคุณต้องดิวคุณต้องต่อสู้กับเคมีในสมองของคุณเคมีที่มันอยากจะให้คุณกลับไปอยู่ที่เดิมเพื่อที่จะหลีกหนีฮอร์โมนความเครียด นะคะเพื่อที่จะได้รับฮอร์โมนความสุขต่างๆกลับมาโดปามีนออกซิโทซินนะคะเซโรโทนินอะไรแบบนู่นนี่นั่นต่างๆอ่ะที่เราอยากจะได้นะคะเอนโดรฟินอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ เราอยากได้มันกลับมาเราไม่อยากทุกข์เราไม่อยากเจ็บปวดนะคะแล้วการสูญเสียความรักมันไปโชว์ในสมองตำแหน่งเดียวกับการสูญเสียคนรักเหมือนกับว่าเขาตายไปจากชีวิตเราเลยนะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่คนเรามันจะรู้สึกทนไม่ได้เวลาที่เราเลิกกับแฟนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะนั่นคือเหตุผลที่คุณไม่สามารถจะเสพคอนเทนต์ใดๆเกี่ยวกับคนคนนี้นะคะไม่สามารถจะรับรู้อะไรเกี่ยวกับคนคนนี้แล้วก็ห้ามมีปฏิสัมพันธ์คุยกับคนคนนี้เด็ดขาดนะคะเพื่ออะไรมันเหมือนกับการเลิกเหล้าเลิกยาเสพติดเลยค่ะนะคุณจะต้องเอาตัวเองห่างออกมาจากไอ้ปัจจัยที่ ที่คุณเสพติดอยู่ก่อนหน้านี้ในในในบริบทนี้ก็คือเสพติดความรักจากคนนี้ถูกไหมนะคะ ซึ่งการเสพติดเนี่ยมันทำไมเราถึงเสพติดเพราะมันไปเกี่ยวกับเคมีในสมองไงมันได้ฮอร์โมนความสุขไงนะคะแล้วได้หลีกหนีฮอร์โมนที่มันทำให้เราเจ็บปวดไงนะคะเพราะฉะนั้นนะคะมันเป็นกลไกเดียวกันเลยนะคะกลไกเดียวกัน ในเมื่อเราต้องการเลิกจากสิ่งนี้นะคะ เราจะ ตัดสิ่งนี้ออกไปจากชีวิตเราเลย ไม่ให้เราเห็นสิ่งนี้ในชีวิตของเรา แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าไอ้เคมีที่ทุกข์ระทม ที่ทุกข์ระทมนี่ไม่ใช่เพราะเรา มันมันเป็นความรักนะ มันอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์คือมันเป็นเคมีในสมองของเราที่มันรู้สึกว่ายากเหลือเกินเนี่ย เพราะเรากำลังต่อสู้กับเคมีในสมองเราค่ะนะคะ อย่าไปแบบ romanticize แล้วคิดว่ามันเหมือนในหนังรักฉันเล่น เอ็ม วี ที่ฉันเจ็บมากมายเพราะมันคือความรักเพราะฉันสูญเสียความไม่ใช่อ่ะมันคือเคมีในสมองของเรา ที่เรากำลังสู้อยู่เคมีในสมองเรา และเมื่อเวลาผ่านไปสามเดือนหกเดือนนะคะไอเคมีนี้มันจะกลับสู่สภาวะปกติ เหมือนกับเวลาเลิกเหล้าเลิกยาเสพติดอะไรอย่างนี้เลย นะคะมันจะโหยหาช่วงแรกแล้วเดี๋ยวเคมีในสมองเรามันจะปรับเข้าสู่ปกติเอง แต่ถ้ามันไม่ปรับมันเป็น trauma มันเป็นความเจ็บปวดนู่นนี่นั่นต้องเยียวยาก็ต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญนักบำบัดนักจิตวิทยาโค้ชอะไรก็ว่าไปนะนั่นก็อีกอีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่เชื่อว่าสำหรับคนส่วนใหญ่ที่เรามีสุขภาพจิตปกติอยู่แล้วอะนะคะมันจะไม่ไปแบบนั้นมันจะไม่เป็นขนาดนั้นหรอกเพราะเรามีภูมิคุ้มกันในระดับหนึ่งเรามีความแข็งแรงทางจิตใจระดับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็ถามตัวเองดีๆด้วยนะคะว่าจริงๆที่อยากมีคนนี้เป็นเพื่อนอะอยากมีจริงๆหรอขอให้ซื่อสัตย์กับตัวเองค่ะนะคะว่าเขาสมควรจะเป็นเพื่อนเราจริงไหมแล้วแล้วถ้าสมควรเป็นเพื่อนก็ยังไม่ใช่วันนี้ค่ะนะคะหลายๆคนเลิกไปคือเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆแต่ไม่ใช่วันนี้ค่ะต้องไม่ใช่วันนี้นะคะ แล้วก็อย่ามีข้ออ้างนะหลายคนใช้เป็นข้ออ้างว่าเออไม่อยากเลิกอยากเป็นเพื่อนกันอยากเป็นเพื่อนกันนะจริงๆมันคือ มันคือข้ออ้างที่เราจะเก็บเขาไว้ในชีวิตเราแค่นั้นแหละเพราะเราอะ ไม่อยากดิวกับความทุกข์ที่จะไม่มีคนนี้ในชีวิตนะคะก็ฝากไว้นะคะขอให้เราไปทำ no contact นะคะและในบางกรณีคือคู่กันกับการบล็อกทุกช่องทางนะคะให้สำเร็จค่ะนะคะยิ่งคุณสำเร็จเร็วมากเท่าไหร่คุณจะ มูฟออน ได้เร็วมากยิ่งขึ้นแล้วคุณก็จะได้มีเวลาไปลงทุนไปเจอกับคนที่ใช่นะคะจริงๆสักทีนึงนะคะได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะขอให้คุณประสบความสำเร็จ นะคะ